Xtep Reactive Coil Pro นะครับ หนานุ่มสุดเด้งแบบนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาตามกันในคลิปนี้ได้เลยครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวก่อนที่จะมารีวิวรองเท้าคู่นี้นะครับ xtep Reactive Coil Pro นะครับ เดี๋ยวมารู้จักกับแบรนด์นี้หน่อยละกันนะครับเพื่อนๆครับ แบรนด์นี้ xtep เนี่ยผมว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับแบรนด์นี้เป็นอย่างดีแล้วนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เองผมก็จะมีโอกาสได้รีวิวตัว เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ ทั้งรุ่นที่ หนึ่ง แล้วก็รุ่นที่ สอง นะครับ เป็นรองเท้าสำหรับสายแข่งมาราธอนเลยนะ ก็ทีนี้เนี่ย xtep เนี่ยเป็นแบรนด์จากจีนนะครับ ซึ่งก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง เป็นแบรนด์เสื้อผ้าอุปกรณ์กีฬาชั้นนำนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าเขาได้รับความนิยมมากนะในประเทศจีนนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะรองเท้าวิ่งที่มีชื่อว่าซีรีส์ หนึ่งหกศูนย์ เอ็กซ์ นะที่ผมรีวิวไปนะครับ รุ่นที่ หนึ่ง แล้วก็รุ่นที่ สอง ด้วยเนี่ยนะครับ ตอนนี้มีรุ่น สาม แล้วนะ ก็รออยู่ว่าจะมีโอกาสได้รีวิวเมื่อไหร่นะครับ ตอนนี้เนี่ยร้านค้าของ xtep นะครับในประเทศจีนเนี่ยมีอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อย สาขาทั่วประเทศเลยนะครับ แล้วก็ยังมีที่ต่างประเทศอีกด้วย ส่วนในประเทศไทยเราเนี่ยยังไม่มีช็อปอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ก็จะมีช็อปอยู่ในพวก Marketplace อย่างเช่น Shopee ก็จะมี xtep Official Store อยู่ใน Shopee นะครับ ผมก็เคยสั่งซื้อจากที่นี่นั่นแหละครับ ก็จบไปสำหรับประวัติคร่าวๆของ xtep นะครับสำหรับจุดเด่นของรองเท้ารุ่นนี้ครับ xtep Reactive Coil Pro รุ่นนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ หนึ่งเลยนะครับ เรื่องของดีไซน์ เพื่อนๆเห็นรองเท้ารุ่นนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมหมุนตัวให้ดูหนึ่งรอบสำหรับรองเท้ารุ่นนี้นะครับ นี่ลองดูดีไซน์ซะก่อนนะครับเอาละเป็นยังไงบ้างฮะ สวยงามไหมครับ <laughs> สวยงามนะครับ ความโดดเด่นที่เราเห็นได้ชัดเลยนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวเทคโนโลยี Reactive Coil ซึ่งเป็นแผ่นไนลอนรูปตัว X นะครับ นี่เห็นหน้าเห็นตาผมไหม เป็นหน้ากาก <laughs> เป็นแผ่นไนลอนรูปตัว X นะครับ วางอยู่ตรงกลางเท้า ซึ่งเราสามารถมองทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งได้เลย นี่หน้าตาแบบนี้นะ ใส่เป็นแว่นตาแทนเราได้เลยนะแต่แดน <laughs> นะฮะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเขียนไว้นะครับ เดี๋ยวผมหาก่อน โอเค นี่เขาเขียนไว้ตรงนี้ โอ๊ตเพื่อนๆมองไม่เห็นแน่นอนเลย เขียนว่า X-Force Plate นะ ก็จะเป็นแผ่นเพลทไนลอนนะครับ ซึ่งแผ่นเพลทตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยเรื่องของการรองรับแรงกระแทกนะครับ แล้วก็มีการคืนแรงในขณะที่เราวิ่งนะครับ นอกจากนี้นะครับ เจ้าตัวแผ่นนี้เองเนี่ยยังช่วยเรื่องของการบิดตัวของพื้นชั้นกลางอีกด้วย พื้นชั้นกลางก็คือนี่โฟม midsole นั่นแหละครับ ทีนี้เจ้าตัวโฟม midsole เนี่ยนะครับ ก็เป็นโฟมที่มีชื่อว่า Double Dynamic Foam นะครับ เป็นโฟม สอง ชั้น ชั้นบนแล้วก็ชั้นล่าง ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะจะมีชั้นบนกับชั้นล่างนะครับ มันซ้อนกันอยู่แล้วก็มีเจ้าตัว X-Force Plate เนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับ โฟมมีชื่อว่า ขออ่านชัดๆ ช้าๆนะ อี ที พี เอส ไอ ยู นะ เป็นโฟมที่ผ่านกระบวนการพิเศษนะครับ พัฒนาต่อยอดขึ้นมา มันจะตอบสนองได้ดีกว่า อี ที พี ยู ปกตินะครับ แล้วก็ มีความทนทานที่มากขึ้นนะฮะ เป็นโฟมพิเศษที่ xtep ใส่เข้ามาในรุ่น Reactive Coil Pro รุ่นนี้ครับ ต่อมามาดูที่ Upper บ้างนะครับ Upper เนี่ยเป็นผ้าตาข่ายครับ ชื่อว่า Monoyarn Monoyarn มีน้ำหนักเบานะครับ เนื้อผ้ามีความเหนียวแข็งแรง นี่ดู เหนียวแข็งแรง และก็มีลักษณะที่โปร่งใสครับ สามารถมองเห็นทะลุไปถึงด้านในได้ ด้านในได้จริงไหม ดูนิ้วของผมซะก่อน นี่ จริงๆฮะ มันทะลุถึงด้านในได้จริงๆนะครับ ลิ้นรองเท้านะครับที่ใช้งานก็จะเป็นแบบบางนี่นะ แล้วก็มีการออกแบบให้มันเข้ากับข้อเท้าของเราได้นะครับ ก็มันก็จะสะดวกสำหรับคนที่ชอบใส่ถุงเท้าข้อสั้น เวลาที่ใส่ถุงเท้าข้อสั้นเนี่ย ถ้าลิ้นรองเท้ามันคมเกินไปมันก็จะบาดเท้าใช่ไหมครับ แต่คู่นี้เนี่ยเขาก็พยายามออกแบบมาให้มันรับเข้ากับข้อเท้าของเราได้เป็นอย่างดี เพราะนั้นใส่ถุงเท้าข้อสั้นได้สบายๆครับ อ๋อ นอกจากนี้เขายังมีผ้าไมโครไฟเบอร์ตรงนี้นี่จะนุ่มๆนะ นุ่ม ผ้าไมโครไฟเบอร์ตรงนี้ก็คือช่วยลดเรื่องการเสียดสีได้ด้วยนะครับ ส่วนที่บริเวณ heel counter รอบข้อเท้าก็ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์เช่นเดียวกันตรงนี้เลยฮะ heel counter ตรงนี้ เส้นนี้ก็จะเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ก็จะนุ่มนะครับ แล้วก็มีบุตัวฟองน้ำที่อยู่บริเวณด้านในไว้ล็อก นะ ล็อกข้อเท้าของเราให้มันกระชับติดกับตัวของรองเท้านะครับ แล้วก็มีห่วงด้านหลังไว้ช่วยในการใส่ด้วยนะ ทรงของรองเท้าก็เป็น rocket shape นะครับ มีการเชิดด้านหน้าขึ้นแบบนี้นะครับ เพื่อช่วยเรื่องของการวิ่งให้ smooth มากยิ่งขึ้นนะครับ พื้นรองเท้าที่สูงถึง สี่สิบเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ คู่นี้สูง สี่สิบเจ็ด มิลลิเมตรนะ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่สามารถไปลงแข่งได้นะครับ เพื่อจะ qualify อะไรพวกนี้ได้ เพราะมันก็จะมีปัญหาเรื่องของ ความสูงของพื้นชั้นกลางที่เกินกว่ากำหนดนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือเจาะจุดเด่นของรองเท้ารุ่นนี้ครับ xtep Reactive Coil Pro ครับสำหรับ Feeling ของรองเท้าคู่นี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆติดตามผมที่ใส่คู่นี้ไปวิ่งไปแล้วก็รีวิวไปด้วยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับผม
มาต่อกันที่รีวิว feeling ของรองเท้าคู่นี้นะครับสำหรับตัว xtep Reactive Coil Pro นะครับ เรื่องแรกก่อนเลยเรื่องของการสวมใส่ก่อนนะครับ คู่นี้ใส่ได้แบบสบายๆนะครับ ผมเท้าปกติ ก็ใส่ได้ไม่มีปัญหา เรื่องของการบีบรัดหน้าเท้าอะไรไม่มี อุ้งเท้ายืนได้แบบเต็มๆนะครับ ไม่ติดปัญหาอะไรนะครับ แปลว่าแพลตฟอร์มของรองเท้านี่ค่อนข้างกว้างทีเดียว ก็คือเป็นทรงรองเท้าเอเชียปกตินี่แหละครับ คนเอเชียใส่ได้ ทีนี้เรื่องของการเลือกไซส์เนี่ย xtep มันมี ความแตกต่างจาก แบรนด์อื่นๆนะครับ สำหรับการเลือกไซส์ของยี่ห้อ xtep นะครับรองเท้าจากจีนเนี่ยจะมีความแตกต่างจากแบรนด์อื่นๆนะครับนั่นคือเวลาที่เราเลือกรองเท้าจาก xtep เนี่ยนะครับซึ่งเป็นแบรนด์จากจีนเนี่ยจะต้องเลือกให้มันพอดีกับขนาดเท้าของเรา ปกติผมจะใส่ สิบ ยู เอส เอ่อ ยี่สิบแปด เซนติเมตรนะครับแต่คู่นี้เนี่ย ต้องเลือกให้มันพอดีเลยก็คือ เก้าจุดห้า ยู เอส แล้วก็อยู่ที่ขนาด ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรหรือขนาดยูยุโรปจะเป็น สี่สิบสาม ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นผมจะใส่ สี่สิบสี่ คู่นี้จะเลือก สี่สิบสาม แล้วมันจะพอดีพอดีที่นี่คือมันก็จะเหลือหน้าเท้าให้นิดหนึ่งการสวมใส่เวลาที่เราวิ่งคู่นี้กระชับดีนะฮะ ไม่มีปัญหาในการที่วิ่งแล้วส้นหลุดแต่อย่างใดนะครับ ถือว่าเป็นอีกคู่ที่ใส่ได้ใส่สบายนะที่เรามาพูดถึงตัวโฟมบ้างดีกว่า โฟม double layer ที่เป็นโฟมสองชั้นนะครับ คู่นี้มีความนุ่ม นุ่มมากด้วยนะ แล้วก็เด้งเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเวลาที่เราวิ่งเนี่ยนะครับเราจะรู้สึกได้เลยว่า มันนุ่มลงไปมันนุ่มลงไปเยอะ แล้วมันก็มีแรงเด้งส่งคืนกลับมา มันก็ไม่ดูดแรงเรามากนะฮะถ้าเกิดมันนุ่มมากจนยวบแล้วมันไม่มีแรงส่งคืนเนี่ยเราจะรู้สึกยวบเราวิ่งก็ยวบยาบยวบยาบก็จะเหนื่อยมากขึ้นกว่าเดิมแต่คู่นี้ไม่ตัวโฟมมันมีแรงส่งคืนที่ค่อนข้างดีมากทีเดียว มันก็จะช่วยเด้งคืนกลับมาเวลาที่เราวิ่งนะครับ ตัวของ X-Force แผ่นไนลอนรูปตัว X ก็โอเคช่วยประคองความมั่นคงรู้สึก stable มากขึ้นนะเพราะปกติถ้าเกิดโฟมที่มัน ยวบยุบขนาดนี้เนี่ยนุ่มขนาดนี้เนี่ยมันจะ ไม่ค่อย stable แต่คู่นี้ก็ค่อนข้าง stable ค่อนข้างมั่นคงแต่ก็ไม่ได้มั่นคงมากซะทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบ ความนุ่มความเด้งคู่นี้ก็น่าจะตอบโจทย์แต่ ต้อง remark ไว้นิดนึงนะครับ ว่ามันจะ stable น้อยมันก็อาจจะไม่ได้มั่นคงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้อง โฟกัสในการวิ่งฟอร์มการวิ่งของเราโฟกัสให้มันลงเท้าดีๆนะครับแล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อมัดต่างๆให้มันแข็งแรงเราจะได้วิ่งได้มั่นคงขึ้นนะครับ แกนกลางลำตัวสำคัญนะ เพื่อนๆแกนกลางลำตัวสะโพกพวกนี้จะช่วยทั้งหมดนะฮะโอเคถัดมา จังหวะที่เราเดินในตอนนี้ผมเดินอยู่ผมใส่เดินอยู่ เดินเนี่ย ก็จะรู้สึกนุ่มๆแบบใส่สบายอ่ะเอาคู่นี้เนี่ยใส่ไปเที่ยวได้นะแล้วก็ดีไซน์ก็แปลกตาดีก็เดินได้แบบสบายๆเลย อ่าส่วนวิ่งถ้าวิ่งแบบ easy ก็จะรู้สึกนุ่มๆธรรมดานะมีแรงส่งคืนตัวธรรมดานะธรรมดาไม่ได้มีอะไรพิเศษมากนะครับ แต่ถ้าเกิดพอเราวิ่งจังหวะให้เร็วขึ้นนะครับ ปรับ pace ขึ้นเร่งขึ้นสักประมาณ pace ห้า pace สี่เมื่อกี้ผมลองมาหมดเลย นะก็มันก็จะแสดงประสิทธิภาพของตัวรองเท้าได้แบบชัดขึ้นเราก็จะรู้สึก เอ่อเด้งขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะตอบกลับมาว่าพอมันเด้งขึ้นมากกว่าเดิมปุ๊บด้วยโฟมที่มันนุ่มมากเด้งมากเนี่ย ความมั่นคงมันก็จะน้อยลงเวลาที่เราวิ่งเร็วขึ้นเร็วขึ้นเนี่ยต้องประคองเท้าดีๆแต่ก็เป็นรองเท้าอีกคู่ที่ ใส่แล้วก็วิ่งสนุกสนุกนะครับแล้วคู่นี้ Reactive Coil Pro เหมาะกับใครนะครับคู่นี้ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากได้รองเท้าแบบซ้อมระยะไกลเน้นเรื่องการ support เพราะว่าโฟมมันหนานุ่มนะแล้วก็มีแรงส่งคืนที่ดีนะครับ คู่นี้ก็น่าจะตอบโจทย์ซ้อมระยะไกลได้ วิ่งทำความเร็วได้ไหม ได้อยู่นะผมว่าได้อยู่สบายๆเลย คู่นี้ก็มีแค่เรื่องเดียวแหละครับเรื่องของตัวของความมั่นคงเพราะว่าตัวโฟมมันสูง สี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรมันอาจจะทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยมั่นคงเวลาที่เราวิ่งนะยิ่งจังหวะก้าวเร็วๆขึ้นเนี่ยโอกาสที่ข้อเท้าเราถ้าลงผิดจังหวะอะไรพวกนี้มันก็จะพลิกได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะนั้นต้องระมัดระวังในจุดนี้นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับ feeling รีวิวการใช้งานเจ้าตัว XTEP Reactive Coil Pro นะครับ
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับฟังรีวิวของผมแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะครับแล้วก็บอกไปแล้วนะว่าคู่นี้เหมาะกับใครบ้างนะครับใครที่สนใจรองเท้าคู่นี้ xtep Reactive Coil Pro นะครับก็เข้าไปหาซื้อกันได้ที่ Shopee นะครับ xtep Official Store ใน Shopee ก็จะมีราคาอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่ปกติเขาจะไม่ค่อยขายราคานี้หรอกราคามันก็จะมีทำโปรโมชั่นลดราคาโน่นนี่นั่นบ้างนะครับก็เพื่อนๆก็ลองแวะเข้าไปดูกันละกันเดี๋ยวผมทิ้ง link ไว้ใน description นะครับเอาละเพื่อนๆครับใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับรองเท้ารุ่นนี้ xtep Reactive Coil Pro ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุดแต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเพื่อนๆทุกคนครับอย่าลืมใส่รองเท้าแล้วออกไปวิ่งนะวันนี้ผมปอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
แชร์
และกด subscribe ให้พ่อด้วยนะคะ sub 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 subscribe เลยนะคะ